หมานมาแล้วครับผมกับเหล็กหลังที่สอง อุ้ยตัวใหญ่เลยพี่น้อง ครับผม อุ้ยหนูพุกใหญ่ ครับผมเดี๋ยวจับหนูครับ
ว่าหันมันหล่นครับผม
ว้าว ใส่ครับ ยังอ้วนเลยครับผมหนูพุกใหญ่ครับ
นี่ครับนี่
อุ้ยหลังนี้ติดยังเนาะ สลิงครับสลิงสลิงอุ้ย
ลอยครับผมใส่สวยอยู่
น้องนี่ ปลาล้าน อุ้ยสุดยอดครับ ปลาล้านสองหลังติดสองหลังเลยครับ สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อยู่ในช่องลงท่งอีสานครับผม ครับมื้อนี้พาพี่น้องมา ใส่บ่วงเหมือนเดิมครับผม มื้อนี้ใส่เป็นไม้ขางโรงงานครับผม เป็นว่าหนูเจาะให้ติดๆนี่พี่น้องเห็นกล้วยปะ นี่ครับ กล้วยยังไงอ่ะ ยังไงครับนี่ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวผมเอาให้เบิ่งครับผม นี่หูหนึ่งครับผม ผมเห็นอยู่นี่สามหู นี่เป็นหู แต่ว่าน่าจะเป็นหนูพุกน้อยครับคิมเดี๋ยวออกไป เนี่ยทาง นี่ครับ แม่นเหมือนเลยครับนี่ ทาง ไปนี่แหละพี่น้อง เดี๋ยวหม้องนี้ผมจะใส่เป็น กับเหล็กฝาหลัง เดี๋ยวจุดนี้เดี๋ยวผมใส่กับเหล็กจากหลังหนึ่งครับผม เดี๋ยวใส่กับเหล็กจุดนี้ครับผมใส่กันครับ ครับผมเดี๋ยวใส่กับเหล็กจากหลังหนึ่ง ปากหู้นี่แหละครับเพื่อมัน มีโตลงมาเนาะจุดนี้ เดี๋ยวจะใส่ให้เบิ่งจาก 2-3 หลังนะครับ แล้วก็จะไปลุยกันละครับ มื้อนี้อากาศดีครับลมเย็น มื้อนี้ใส่เป็นขี้ไตนะครับผม ทุกมื้อก็ใส่ขี้ไตแหละครับ ขึ้นกลับครับ กับเหล็กตัวนี้ใส่มาหลายปีแล้วครับ เขา สนิมตะกับนะครับผมสปริงบ่เข้า ตัวนี้ผมบ่ได้โม่เด้อ ตะกี้มีตัวโม่อยู่ครับบ่ได้ใส่โดนกัน หายไป ครับผม เดี๋ยวลองกันเบิ่งครับ นี่แหละพี่น้อง วางไว้จังซี่ครับ มีโตมาบ่ มัดไว้จักหน่อยครับ ไปกันต่อ เอาไม้ไว้ครับผม เดี๋ยวหลง ผมสิวางกับเหล็กจุดหนึ่ง นี่ครับ ฮอยเขี่ยกินค่อนข้างจะหลายอยู่ครับผม เดี๋ยวผมหาหม่องใส่กับเหล็กก่อน เดี๋ยวใส่จุดนี้แหละ จานเล่มันบ่ค่อยมีหรอกครับ ฟ้าลั่นตัวนี้ผมสั่งมาปีกายนะครับผม หรือว่าปีที่แล้วครับ มิ่นๆ จักหน่อยครับผม หนูน่าจะเป็นหนูขาต่ำครับ แต่ว่าไซส์น่าใส่ได้อยู่ครับ ไซส์น่าจะสวยอยู่นะ อันนี้ครับ นี่ครับผม น่าจะเห็นอยู่นะครับผม กล้องผมก็บ่ได้ปรับเนาะ บ่รู้ว่าจะเห็นคักปานใด เดี๋ยวใส่ใกล้ๆ กันจักสองหลังครับ ฟ้าลั่น ตัวใหญ่ๆ ก็อยู่เด้อครับผม ผมก็เคยได้ รุ่นโลผมก็ได้ เคยได้อยู่ จุดนี้ก็โล่งๆ จักหน่อย ไกลบ่ลง ผมย่างไปเบิ่งนำกันเรื่อยๆ ครับ ครับ คลองค่อนข้างจะหลายครับ อู้ คลองใหม่ๆ ก็มีครับนี่ คลองบูน้ำปลา นี่นะครับผม น่าจะ เนี่ย เดี๋ยวใส่กลับอีก อยู่นี่ครับ ฟ้าลั่นจักสองหลัง สวยครับ เดี๋ยวเลาะไปนี่ครับ เข้ากันไป เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันยามแลงครับผม ไปครับ ครับผม กู้บ่วงครับ หลังแรกพี่น้อง เรียบร้อยครับผม กับเหล็ก เดี๋ยวผมอยู่ข้างใน เดี๋ยวขอเก็บหนูก่อนครับ หมานมาแล้วครับผม กับเหล็กหลังที่สอง ทองขาวครับ ครับผม มันมานครับ แต้มแรกทองขาว ครับผม เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ หนูพุกตัวนี้ หนูพุกครับผม นี่ครับ อุ้ย สวยๆ อุ้ย ตัวใหญ่เลยพี่น้อง ครับผม อุ้ย หนูพุกใหญ่ ครับผม เดี๋ยวจับหนูก่อนครับ ถืกไง อุ้ย ไซส์ใหญ่ สลิงครับ โอ้โห เต็มกำ โอ้ โอ้โห หญ้าหลายครับ อยู่นี่มันหก จุดนี้ ครับพี่น้อง ว่าหันมันหล่นครับผม ว้าว ไซส์ครับ ยังอ้วนเลยครับผม หนูพุกใหญ่ครับ มันหมานครับผม ครับผม เดี๋ยวขอเก็บหนูนะครับ ครับผม เก็บหนูแล้วครับผม นี่จุดมันติด นึกว่าสลิงครับ มันบ่แม่น บ่วงลวด 2 เส้น เบอร์ 11 นะครับ หลังนี้บ่มาครับ หมานมาแล้วสองแต้ม บ่วงครับ บ่มา กับเหล็กครับ เดี๋ยวขอเก็บก่อนครับ ลุ้นกันต่อพี่น้อง มันมีบ่วงบ่มาครับผม นี่ อุ๊ย ต้องต่ำครับ ตั้งบ่วงใหม่ก่อนครับ ไปกันต่อครับผม มีแต่ต่ำบ่วงครับผม อุ้ย เรียบร้อยพี่น้อง หลังนั้นบ่วงครับผม นี่ฟ้าลั่นบ่มา อุ้ย หนูพุกใหญ่ หนูพุกใหญ่ น้อง พุ้นน่ะ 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 อุ้ย คุงยุง คุงยุงเลยครับ เดี๋ยวมึงครับผม นี่ครับ นี่ นี่ อุ้ย หลังนี้ติดหยังเนาะ สลิงครับ สลิง สลิง อุ้ย โอ้โห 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 อื้อหือ หาวอย่างคักเลยผม ไซส์ใหญ่ครับ เก็บภาพก่อนครับ ครับผม ไปเก็บหนูครับ เก็บหนูก่อนครับผม สวยๆ ครับผม ติดตอนเช้าหน่อยครับเนี่ย เรียบร้อยครับผม ใส่สวยอยู่ โอ้ บ่วงดีดไว้ใจได้ครับผม บ่มีขาด ครับผม เดี๋ยวเก็บครับ อันนี้น่าถืกตะเว็นนะครับผม เมื่อคืนผมบ่ได้มายามเนาะ อยากนอนครับผม เฮ็ดอิหยังแล้วก็เดิกก็เลยบ่มา แต่ว่ามามื้อเช้าครับ บ่มีขาดครับ เดี๋ยวเก็บไม้ เดี๋ยวหลงครับ นี่ครับ ผมใส่ไว้จุดนี้แหละ บ่ต่ำ สงสัยลงมาจากป่าไผ่ครับผม ลอยเลย กับเหล็ก เก็บก่อนครับ เดี๋ยวหลง ไปกันต่อครับผม โอ้ ถืกสามอย่างแล้วครับ ถืกครบเลยเด้พี่น้อง กับเหล็ก บ่วงดีดแล้วก็เป็นบ่วงลวดครับ บ่วงลวดส่องแสง เบอร์ 11 บ่ขาดครับ ติด ผมเฮ็ดมาอยู่ 10 หลัง ติดสองเทื่อแล้วครับผม ยังอยู่อยู่ บ่มีขาดนะครับผม นิ่งครับ ถ้าเป็นตัวใหญ่ๆ มานี่บ่พลาดเลยครับ พวกที่มันคานบ่วงนี่มันเป็นหนูน้อย เหลืออยู่สองหลังครับจุดนี้ โอ้ โอ้ย พี่น้อง มันดิ้นนี่ นี่ครับ ดีดขึ้นมาอย่างนี้เลย ใส่ไปสองหลัง บ่ติดสองหลัง บ่วงสวยอยู่ นู่นข้างน่าจะออกดึกนะ ผมว่า ตั้งวงไหม อุ้ย เรียบร้อยครับผม ฟ้าลั่นพี่น้อง อู้ ใส่ไง ครับ เห็นบ่ครับ เบิ่งไกลๆ จักหน่อยครับพี่น้อง ตัวนี้พุกใหญ่ครับผม แต่มีสีแล้วครับผม เดี๋ยวขอเก็บครับ หมายผม ผมใส่ไปพุ้นเด้ โอ้ คนละหลัง คนละหลัง นี่อีกหลัง อุ๊ย นี่ก็ติดพี่น้อง นี่เป็นท้องขาวครับ อุ้ย สุดยอดครับ ฟ้าลั่นสองหลัง ติดสองหลังเลยครับ ใส่ไว้นี่สองหลังครับผม แต่ว่าหมายหลังนั้นหาย ครับผม มันหมานครับ เดี๋ยวเก็บก่อนครับผม ไปครับ ครับผม เก็บหนูแล้ว ลุ้นกันต่อครับ อันนี้ฟ้าลั่นบ่มาครับผม ต่อกัน มันหมานครับมื้อนี้ จัดมาห้าแต้มแล้ว นี่ก็ฟ้าลั่น โอ้ย หน้าบ่มาครับ นี่ฟ้าลั่นเหมือนกัน ไม่มา ปลาครับ เสียงปลาจ๊ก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  อันนี้บ่วงดีด ตั้งไม้ก่อนครับ น่าจะเป็นท้องขาวครับ พวกดีดบ่วง มันบ่ติดนะ แต่เป็นหนูใหญ่ บ่ค่อยพลาดดอกครับ บ่วงดีด ฟ้าลั่นบ่มาครับหลังนี้ หลังนี้เป็นกับ เงียบครับ กับบ่มา เก็บกับ ฟ้าลั่นครับหลังนี้ บ่ลั่นครับ นี่บ่วงบ่มาครับ กับกะบ่มา แต่ว่าก็ท้องขาวเขาครับตัวนี้ ทางลงบ่มา ทางล่างก็บ่มา ทางนี้ถือว่าสวยอยู่ครับผม นี่ผมใส่ไว้แบบว่า เห็นฮอยตีนแล่นซื่อๆ ครับ เลยใส่ถิ่มไว้ ทางบ่ค่อยชัดอะครับผม แต่ว่ามีหนูมาแล่นอยู่ครับ ทางแบบนี้ก็มาอยู่ ตั้งบ่วงไว้ใหม่ครับ ผมบ่กู้เด้ ใส่ไว้นี่แหละครับผม บ่ติงเลยครับ หนูบ่แล่น อ้าว หลังนี้เรียบร้อย ผมว่าอยู่บ่วงหาย ทางลงครับผม น่าจะเรียบร้อยไปแล้วครับ ติดแต่เมื่อคืน เรียบร้อยไป โอ้ ยังครับ ยัง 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 ยังอยู่อยู่ครับผม ครับ เดี๋ยวขอปลดครับผม หมานมาแล้ว ผมว่าบ่วงผมคือหายว่ะ โอ้ย ไซส์งามเลยครับ ตัวนี้ บ่วงดีเด้อ อุ้ย โอ้โห ชึบ ติดแต่โดนเติบแล้วครับนี่ โอ้ย หมายแตกเลย <laughs> มันปลดบ่ออกครับ แต้มที่ 6 เนาะ ทางลงครับ หลังนี้ ลอยเลย ผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวไปปล่อย เดี๋ยวหน้าก็ยุบครับผม ครับ มันหยองแล้วครับผม เดี๋ยวจั่งหามาใส่คืน ตอนมายามครับ ไม่ใช่มื้ออื่นครับ เก็บไปก่อน หนูมากครับเส้นนี้ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวบ่หลาย เดี๋ยวอีกแค่สอง สี่หลัง ครับผม สรุปผลงานครับผม หนูพุกสี่โตครับผม พุกใหญ่เนาะ มีแต่ไซส์แบบงามๆ เลยครับผม ไซส์แบบ 4 ขีด 5 ขีด ครึ่งโล ตัวหนึ่งน่าจะ 8 ขีดได้อยู่ครับ ตัวอ้วนเนาะ อย่างใหญ่เลยตัวนั้น ครับผม แล้วมีทองขาวสองครับ หนูพุกสี่ ติดบ่วงสามครับผม ติดกับสอง แล้วก็ติดกับหนึ่ง แล้วเป็นฟ้าลั่นสองครับผม ครับผม ฟ้ากำลังจะแจ้งครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ลงท่งอีสานก็ขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ ถือว่าหมานครับผม หมานแฮงเลย หกโต แต้มใหญ่ มีทองขาวเล็กสองครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม